นี่นะลูกนี้ใหญ่มากเลย แดนชิม
อืม
ขุดหาขุมทรัพย์กัน สิแดน
ยาวมาก โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้ปรุงกับแดนมาที่สวนใกล้ๆบ้านกันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆมาดูว่าพวกเราจะเก็บอะไรไปกินได้บ้างค่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู blackberry กันก่อนค่ะ ดกมาก พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ที่ลูกเล็ก แต่ว่าลูกเยอะมาก ปีนี้ปรุงเอาปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยสดอะค่ะ มาใส่ไว้ตรงใต้ใต้ต้นเขา พวกเรามาเก็บเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ ลูกดำเต็มไปหมดเลย วันนี้ก็คงจะได้เยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆนะนายเกียร์ที่กูนิ่ง
Virkelig. Kan få
เอาไปทำปุ๋ยเนาะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยเพื่อนๆ มีลูกสีเข้มๆแบบนี้เยอะมากเลยนะ นี่นะลูกนี้ใหญ่มากเลย แดนชิม แดน
อืม อืม อ่ะ
สแมสุด
อร่อยมากครับ ดีใจที่สุดเลย
อืม หวานแดนบอก
อร่อย
ผมว่าจะออกมาตั้งแต่เช้าแล้วฝนลงเม็ดแรงมาก รอให้ฝนหยุดก่อน
อืม
นี่ค่ะเพื่อนๆ
ว้าว
ดูเมฆบนท้องฟ้านะ ลอยไปลอยมา ลมก็พัดแรงอยู่ แดนน่ะเก็บเพลินเลยแหละ ดูลูกของเขาค่ะ เต็มไปหมดเลย นู่นค่ะ เลื้อยยาวไปถึงหลังคานะ เพื่อนชาวต่างชาติอะ เขามามัดให้ปุง ปีนี้นะ เขาว่าเขาจะได้สวนนะ ปุงก็คิดถึงเขาอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าสวนก็อยู่เนี่ยอยู่ไม่ไกลจากที่นี่หรอก นี่ค่ะ
ว้าว
แดนเก็บแล้วมีความสุข ชวนเพื่อนๆเข้าสวนเก็บผลไม้ ปลอดสารพิษ ไม่มีสารเคมี ปุงได้ใส่ปุ๋ยแค่ของที่อยู่ในครัวเรือนของเรา แล้วก็ขี้ม้าบ้างนิดหน่อยค่ะ ถ้าแดดดีๆนะ แดงเร็วมากเลยแหละ อุ้ยหล่นไปแล้ว นี่ค่ะ เก็บทีละกำละกำเลย ตอนที่เราได้สวนปีแรกอะลูกเขายังไม่ดกขนาดนี้ ผลไม้นะถ้าใส่ปุ๋ยให้เขาดีๆนะ มีลูกให้กินเยอะมากเลยค่ะ ชิมก่อน หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่ง เก็บไปก็ชิมไป อืม หวานเจี๊ยบเลย นี่ค่ะ ชิม
ว้าว อืม กินแบบอร่อยมากครับ
อืม
อืม
เก็บผลไม้ชิวๆ <laughs> ผลไม้ของเรา อยู่เมืองไทยก็ไปกินทุเรียนนะเพื่อนๆ แพงแพงทุเรียนนะ ที่เดนมาร์ก นี่ค่ะเพื่อนๆ ได้เยอะเป็นถาดนึงเลย ดอกกุหลาบที่สวนของเราก็ยังมีอยู่ค่ะ ดู อันนี้ก็บานเต็มที่แล้ว กลิ่นหอมมากค่ะ กุหลาบที่เดนมาร์กยังมีอยู่อีกเยอะ อากาศที่นี่ไม่ร้อนเท่าไหร่ ถั่วค่ะเพื่อนๆ ถั่วเนี้ยดกมาก เหลือจากทากกินนะ ปลูกไว้หลายต้นก็มีอยู่แค่นี้แหละ แกงส้มหรือผัดเผ็ดใส่หมูก็อร่อย กรอบกรอบ นี่ถั่วปลอดสารของเรา
<laughs>
<laughs> ใบสีเขียวแดนหาไม่เจอ <laughs> อ่ะแดนอ่ะ
Nej, det er godt det der.
นี่เป็นพันธุ์สีเหลือง พวกเรามาเก็บไปครั้งหนึ่งแล้วค่ะ นี่ดูท่าเขาแทะ
Mm-hmm, hvordan gør du det?
ป้าฮุส
Mm.
เนี่ย
Mm.
อืม
<laughs>
กรอบกรอบหอยทากที่สวนของปรุงตัวใหญ่ใหญ่ กินผักอินทรีย์ของเราอิ่มแบบพุงป่องเลย แต่นะ แผนกถือตะกร้า นี่มาดูบวบ ปรุงไม่ได้มาไม่กี่วันเองนะเนี่ย อืม ลูกนี้โดนแทะไปแล้วค่ะ ดู พอแทะ อืม ว้าว ดู หนัก มากอ่ะ สิแดน
มาก
<laughs>
โอ้
ถือไหวหรือเปล่าแดน ก็ออกมาอีกแล้วเนี่ย นี่ ถ้าใส่ปุ๋ยให้ สักสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งอ่ะ ก็จะมีลูกให้กินอยู่จนถึงหน้าหนาวนู่น นี่ก็อีกลูกหนึ่ง เอาไว้ก่อน อันนี้เป็นแตงญี่ปุ่น นี่ค่ะ นี่ค่ะ แตงของเรา เดี๋ยวเรามาเก็บใบขึ้นช่ายฝรั่งเอาไปใส่ช่องฟิตไว้ เริ่มจะแก่แล้วค่ะ ได้กำเบลเลอร์แล้วค่ะเพื่อนๆ เก็บไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ เอาตัดตัดใส่ช่องฟิตไว้
ครั้งที่แล้วพุงก็มาเก็บบีทรูทไปครั้งหนึ่งนี่เก็บไปอีก หัวใหญ่มากเลยรอบเนี้ย อืม อืมนี่ค่ะ บอกให้เพื่อนชาวอิหร่านนะเขามาเก็บไปแล้วก็ไปแบ่งให้คนอื่นกิน เพราะว่ามันมีเยอะมากเลย ขึ้นคู่กัน <laughs> เอาออกสักหัวหนึ่ง อ่า นี่ค่ะบีทรูท
แดน กด
På gulvet.
แอลลี่พอกดกับพื้นกัน
อันนี้ก็ห้าหัวนั่นน่ะ <laughs> ขึ้นดีจริงๆ
Uh.
อันนี้ก็ขึ้นสามหัวติดกันเลย โอ้โดนแทะไปแล้วค่ะ เนี่ย จะให้เขาแทะต่อไป ที่เมืองไทยแพงไหมคะเพื่อนๆบีทรูท ที่เดนมาร์กนี่นะปลูกง่ายมากขึ้นเต็ม
ดูหนอนนะ ทั้งหนอนทั้งทากกินกันแบบสะใจอะ่ะ ดอกของเขาก็มี แต่ว่าดอกไม่ขาวอะ่ะ วันนี้เราจะเอามันฝรั่งไปกินด้วย ร่องนี้จะเป็นมันฝรั่งสีม่วง ปีนี้อยากได้มันฝรั่งที่เอามาทอดให้มันกรอบๆอ่ะ แต่ไม่มีขายนะ สั่งทางออนไลน์ นี่เปลือกเขาจะเป็นสีแดง ข้างในก็จะเป็นสีเหลืองๆฉันขุดออกมาทีได้สามหัว จิ้มลงไปตรงกลางหัว อัน นี้มันสีม่วง
Jeg må
ข้างในเขาก็เป็นสีม่วง
Der, der er mange.
แพงค่ะเพื่อนๆ มันสายพันธุ์เนี้ย
อยู่เดนมาร์กมา ยี่สิบ กว่าปี ปีนี้รู้สึกมีความมั่นคงกับชีวิตมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราสามารถสร้างอาหารด้วยมือของเราเอง ถึงแม้ว่าจะทำงานได้เงิน แต่พอมีโรคระบาดเกิดขึ้น แล้วก็ตอนนี้ก็มีสงครามด้วย ค่าน้ำมันก็แพง ค่าของทุกอย่างแพงขึ้นราคาหมด ได้ปริมาณของน้อย แต่ราคาสินค้าแพงมากขึ้น
มันฝรั่งของเราค่ะ เดี๋ยวเก็บรวมกันไปก่อนแล้วค่อยไปแยก วันนี้เดวิดกับนาตาลีไม่ได้มาสวนด้วยเขาไปข้างนอกค่ะ ไปหาเพื่อนเขา
ให้แดนช่วยเก็บด้วย
มันฝรั่งเนี่ยปรุงใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวอะ ถ้าใส่สองครั้งหัวเขาคงจะใหญ่กว่านี้นะ เดี๋ยวก็ไปบ้านสวนมั่งทำงานด้วยแล้วก็มาสวนนี้ด้วย หันหน้าหันหลังก็หมดเวลาแล้ว <laughs> อุ้ยวันวันนึงมีแต่งาน <laughs> เดี๋ยวก็เพลินดีค่ะเข้าสวน
หัวเล็กๆแบบนี้ต้มกินก็อร่อยอ่ะ โอ้ อยู่ลึกอยู่นะเนี่ย ขุดหาขุมทรัพย์กัน เดนตะลีก็ฮีดุบเสียสิ
Mm.
สิเฮีย
Mm. Det er omgang nummer to.
ขุดไม่ดี ต้องหาคุยลึกๆหน่อยนะ หัวเขาอยู่ลึกอยู่นะเนี่ย ปกตินี่จะอยู่ตื้นๆ
Mm.
แต่อยู่ลึกก็ดีนะ เวลา เอ่อใบเขาร่วงหมดอ่ะ เขาจะกบหัวไว้ ถ้าไม่งั้นก็จะเป็นสีเขียว นี่ นี่ สีม่วงไงแดนมองไม่เห็นนะนะเพื่อนๆ <laughs> นี่ มันมืดเหมือนดินอะ
เพื่อนข้างสวนของพงค่ะ เขาก็มาขุดมันฝรั่งเหมือนกัน ส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างชาติที่มาเช่าสวนอยู่ตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวปรุงจะถอนบีทรูทไปแบ่งให้เพื่อนข้างๆสวนกันบ้าง เขาอยู่ใกล้ๆกันหัวเขาก็ไม่โต
นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแบ่งเอาไปให้เพื่อนบ้านเขากินบ้างเนาะ ของเรามีเยอะ แบ่งปันกัน
Tak for det. Jeg har lavet dem, men den kom ikke.
Det var
De bliver spist alle sammen.
Nej, der spiser.
I snegle spiser.
Åh ja.
Tusind tak for det.
Det var så lidt. Vi har mange. Jeg bare giver frø, så kommer masser.
Nej, hvor dejligt.
Ja, vi deler til hinanden.
Ja, tusind tak skal du have.
Ja, det var så lidt. Ej.
Hun siger, at du har gode rødbeder. Det har vi ikke.
Ah. ข้าวโพด มันเริ่มแก่แล้วเนี่ย
Wow.
<laughs>
<laughs>
หักไปกินสักหนึ่งฝักก่อน
เดี๋ยวเรามาเก็บฟักทองลูกนี้ไปกินดีกว่า ลูกกระติดเดียว ลูกแบบนี้จะมันมาก มีสีเขียวสีเหลืองปนกันนะ
มาเดน เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดล้างเอาดินออกไปบ้างค่ะ เดี๋ยวปรุงจะให้เพื่อนๆดูว่ามีผักอะไรบ้างที่ได้เก็บไปกินในวันนี้ค่ะ
อันนี้เป็นผลไม้ blackberry ได้เต็มถาดเลยค่ะ
มันฝรั่งสามสี สีม่วง สีเหลือง สีแดง
ถาดนี้จะเป็นกะเพราฝรั่ง คะน้า ผักบุ้งแล้วก็ก้านบีทรูทค่ะ
ตะกร้านี้เป็นใบขึ้นช่ายฝรั่ง อันนี้จะเป็นบวบ แตง ฟักทอง ข้าวโพด มีดอกฟักทองแจมไปนิดหน่อย ถั่วสีเขียวกับสีเหลือง โคลาบี้หัวใหญ่มากเลย โดนทากและเล็มตามเปลือกนี้ แล้วก็มีแครอท ปีนี้ดีใจมากๆเลย ปลูกแครอทได้กิน ปลูกเยอะค่ะ แต่ว่าได้กินแค่นี้ แล้วก็บีทรูท ได้เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ผลไม้มันฝรั่งและผักของเราในวันนี้ เป็นผักออร์แกนิกทั้งหมด ปลูกเองกินเอง พอเลี้ยงครอบครัวอยู่ค่ะ แผนกขนขึ้นรถค่ะ วันนี้ปรุงกับแดนขอลาเพื่อนๆไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย